สวัสดีค่ะ เด็กๆที่น่ารักทุกๆคนนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนคณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ในหัวข้อเรื่อง การเขียนแสดงจำนวนนับในรูปการคูณของตัวประกอบนะคะ โดยคุณครู Siriporn Saksiri นะคะ โรงเรียนวัดดาวคะนองค่ะ ก่อนอื่นเรามาทบทวนเรื่องจำนวนเฉพาะกันก่อนนะคะ นักเรียนคงจะจำได้แล้วว่าจำนวนเฉพาะคือจำนวนนับที่มีตัวประกอบเพียง2จำนวนนะคะ คือ 1 กับจำนวนนับนั้นนะคะ เรามาดูกันนะคะว่า 3 เป็นจำนวนเฉพาะหรือไม่ นักเรียนคงจะตอบได้ว่าใช่นะคะ เพราะอะไรนะคะ เพราะว่า 3 มีตัวประกอบเพียง2ตัวคือ 1 กับจำนวนนับนั่นเองก็คือ 3 นั่นเองนะคะ มาดูอีกตัวอย่างหนึ่งนะคะ 9 เป็นจำนวนเฉพาะหรือไม่ ใช่หรือไม่ใช่คะ ไม่ใช่นะคะ เพราะอะไรคะ เพราะว่า 9 มีตัวประกอบ 3 จำนวนคือ 1 3 และ 9 นะคะ คราวนี้เรามาทบทวนเรื่องตัวประกอบเฉพาะบ้างนะคะ ตัวประกอบเฉพาะก็คือตัวประกอบที่เป็นจำนวนเฉพาะ นะคะ มาดูตัวอย่างนะคะ ตัวประกอบของ 15 ประกอบด้วย 1 3 5 และ 15 เพราะฉะนั้นตัวประกอบเฉพาะของ 15 นะคะ ก็คือ 3 และ 5 นะคะ เพราะว่า 3 และ 5 เป็นจำนวนเฉพาะ ยกตัวอย่างนะคะที่ 2 นะคะ ตัวประกอบของ 18 มี 1 2 3 6 9 และ 18 นะคะ ตัวประกอบเฉพาะของ 18 มีอะไรนะคะ นักเรียนคงจะตอบได้ก็คือ 2 และ 3 นะคะ คราวนี้เรามาดูแล้วตัวประกอบของ 12 นะคะ ได้แก่ 1 2 3 4 6 และ 12 เราจะมาเขียนให้อยู่ในรูปของการคูณนะคะ ได้ 3 คู่นะคะ นักเรียนดูคู่แรกนะคะ ก็คือ 1 คูณกับ 12 ได้ 12 คู่ที่ 2 คือ 2 คูณกับอะไรจำได้ไหมคะ นักเรียนคงจะเดาออกคือ 6 นะคะ เพราะนั้น 2 คูณ 6 ก็ได้ 12 คู่สุดท้าย 3 คูณกับอะไรคะ ค่ะ 3 คูณกับ 4 นะคะ เพราะนั้นเราเขียนในรูปการคูณได้คือ 1 คูณ 12 2 คูณ 6 และ 3 คูณ 4 ค่ะ ต่อไปนะคะ ยกตัวอย่างใหม่ ตัวประกอบของ 15 คือ 1 3 5 และ 15 เราเขียนในรูปการคูณ นักเรียนเดาได้ไหมคะ 1 ควรจะจับคู่กับคูณกับ 15 ถูกต้องค่ะ 3 นะคะ 3 ก็ควรจะคูณกับ 5 เพราะว่า 3 5 15 เพราะนั้นเขียนได้ 2 แบบนะคะ คราวนี้มาดูตัวประกอบของ 25 นะคะ 1 5 และ 25 นะคะ เขียนในรูปการคูณของตัวประกอบก็คือ 1 คูณกับ ถูกต้องค่ะ 25 เอ้า แล้ว 5 ล่ะคะ 5 จะคูณกับใครคะ ถูกต้อง 5 ก็คูณกับ 5 นั่นเอง เพราะว่า 5 5 25 นะคะ พอจะทำได้แล้วใช่ไหมคะ ลองมาดูตัวอย่างต่อไปนะคะ 18 มีตัวประกอบ 1 2 3 6 9 18 นักเรียนคิดว่าได้กี่คู่คะ ค่ะนะเรามาดูกันค่ะคู่ที่1นะคะ1คูณกับอะไรคะ1คูณกับ18คู่ที่2 2คูณกับ9คู่ที่3 3คูณกับ6เพราะฉะนั้นได้3คู่ตามนี้นะคะ ต่อมานะคะยกตัวอย่าง24นะคะตัวประกอบของ24คือ1 2 3 4 6 8 12และ24 1คู่กับ1คูณกับอะไรคะถูกต้องค่ะ24คู่แรกคู่ต่อไป2คูณกับ12 3คูณกับ8และสุดท้าย4คูณกับ6เพราะฉะนั้นได้4แบบ นะคะค่ะคราวนี้เรามาดูนะคะ ถ้าคุณครูอยากให้เขียนในรูปการคูณของตัวประกอบโดยไม่มีตัวประกอบใดเป็น1นะคะ นักเรียนมาดูนะคะ20 จะเขียนได้เป็น20เป็นจำนวนคู่เคยสอนแล้วเพราะนั้นก็คือ2คูณกับ10นะคะแล้วก็3ไม่ได้4ล่ะคะ4คูณกับ5นะคะถูกต้องค่ะต่อมานะคะ32เป็นจำนวนคู่ก็คือ2คูณกับ16 3ไม่ได้4ล่ะคะ4คูณกับอะไรเอ่ย4คูณกับ8ค่ะ ต่อมานะคะ36ก็คือ2คูณกับ18แล้วก็3อะไรเอ่ย32เป็น36แล้วก็นะคะต่อไป49นะคะแล้วก็66ค่ะ ต่อมาค่ะ นะคะตัวสุดท้าย40 2คูณ20นะคะเราไปเร็วๆเลย4คูณ10แล้วก็นะคะ นะคะ อันนี้นะคะ เราไปอย่างไวเลยเนาะ ค่ะแล้ว